โรงเรียนในสังกัดอบจ.ภูเก็ตคุมเข้มเปิดเรียนวันแรกบรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักมีผู้ปกครองเดินทางมาทยอยส่งบุตรหลานอย่างต่อเนื่องเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 เวลา 7:30 น.นายวัชรินทร์ ปฐมวัฒนพงศ์ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนางกานต์มณี ศิลปะศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมพร้อมเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการเรียนการสอนและการปฏิบัติงานของโรงเรียนในสังกัดอบจ.ภูเก็ตในวันเปิดเรียนวันแรกที่โรงเรียนอบจ.บ้านนาบอนและโรงเรียนอบจ.บ้านตลาดเหนือบรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักมีผู้ปกครองเดินทางมาทยอยส่งบุตรหลานโดยมีมาตรการคัดกรองตั้งแต่ทางเข้าหน้าประตูทางเข้าโรงเรียนมีมาตรการในห้องเรียนโดยการจัดโต๊ะเรียนไม่เกิน 20 ตัวต่อห้องแต่ละตัวเว้นระยะห่างและทำความสะอาดห้องเรียนโต๊ะเก้าอี้ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนและหลังการเรียนขณะที่มาตรการรับประทานอาหารจะจัดเวลาพักกลางวันให้เหลื่อมเวลากันโดยในโรงอาหารจะมีชิลพลาสติกใส่กั้นเว้นระยะห่างเพื่อป้องกันละอองฝอยที่อาจจะแพร่กระจายได้ทั้งนี้ทางอบจ.ภูเก็ตได้สนับสนุนงบประมาณและอุปกรณ์เช่นหน้ากากอนามัยเฟสชิลด์และเจลแอลกอฮอล์เพื่อให้เจ้าหน้าที่บุคลากรในโรงเรียนและนักเรียนได้ใช้ในการป้องกันตัวเองและตระหนักถึงมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดภูเก็ตที่เคารพรักครับ วันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตครับกับผมวัชรินทร์ ปฐมวัฒนพงศ์ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตปฏิบัติหน้าที่นายกนะครับ ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตในช่วง เปิด เรียนในวันแรกนะครับเช้านี้เราได้ไปตรวจเยี่ยม การ เรียนการสอนของโรงเรียนอบจ.บ้านตลาดเหนือนะครับแล้วก็ณที่นี้ได้มาตรวจเยี่ยม การปฏิบัติงานของสถานศึกษาโรงเรียนบ้านนาบอนนะครับวันนี้เป็นที่น่าชื่นชมยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับว่ามาตรการป้องกันโควิด -19 ของสถานศึกษาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับเป็นมาตรการที่น่าพึงพอใจนะครับเรามีกระบวนการคัดกรองเรามีมาตรการ ให้นักเรียนทุกคนได้ใส่หน้ากากอนามัยและก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพยายามสนับสนุนเรื่องงบประมาณและก็วัสดุอุปกรณ์เช่นน้ำยาล้างมือเจล หน้ากากเฟสชิลด์และอื่นๆที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติงานนะครับเพื่อให้เห็นถึงมาตรการที่ต้องดูแลลูกๆหลานๆของเรานะครับในส่วนของการเรียนการสอนเราก็ ใจัด ที่นั่งให้เว้นระยะห่างนะครับ แล้วก็เว้น วันในการสอนนะครับ ไม่ให้มีความหนาแน่นมากเกินไป ในส่วนของอาหารและเครื่องดื่มนะครับ เรามีการเว้นระยะห่าง มีที่กั้นฉากต่างๆ เหล่านี้ให้เห็นถึงมาตรการในการป้องกันนะครับ เพื่อไม่ให้การแพร่ระบาดของเชื้อโรคที่อาจจะมีและเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับ และสิ่งเหล่านี้เป็นมาตรการที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดต้องพยายามกวดขันดูแลเอาใจใส่ตามนโยบายของจังหวัด นโยบายของรัฐบาลเพื่อให้โรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้ง 5 โรงนะครับ มีความมั่นคงปลอดภัย และสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองที่นำนักเรียนมา เข้าสู่การเรียนการสอนของสถานศึกษาในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตครับ ขอบคุณครับ